ไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นไหนก็ตามแต่รับรองเลยว่าเมื่อคุณใช้ปุ๊บคุณจะดูทันสมัยขึ้นมาทันทีค่ะ วันนี้เรามาดูมือถือจอพับกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันระหว่าง HUAWEI P50 Pocket นะคะรุ่นนี้เป็น Premium Edition ด้วยนะคะส่วนตัวนี้เป็น Samsung Z Flip 3 นั่นเองนะคะรุ่นไหนจะทำอะไรได้ดีขนาดไหนเจ๋งยังไงบ้างวันนี้ไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
วันนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่กับมือถือจอพับนะคะที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสมากๆตอนแรกๆที่พวกมือถือจอพับออกมาเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าจะไปได้สักกี่น้ำกันล่าสุดเนี่ยมากันยาวมากแล้วขายดีกันแบบจัดๆด้วยนะคะนั้นจอพับเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะไปได้อีกค่อนข้างไกลมากๆเลยทีเดียวนะคะ HUAWEI P50 Pocket Premium Edition ตัวนี้เนี่ยออกแบบโดยคุณ Iris Van Herpen นะคะเป็นศิลปินชาวดัชที่ต้องบอกว่าเก่งกาจนะคะในเรื่องของการรวบรวมธรรมชาติกับเทคโนโลยีเนี่ยให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะคะส่วน Samsung เนี่ยก็ออกแบบมาในสไตล์แบบมินิมอลมีให้เลือกหลายสีเหลือเกินตกแต่งกันได้หลากหลายแบบเลยทีเดียวเอาละงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าหน้าตาของเขา2เครื่องนี้เนี่ยตัวไหนมันออกแบบแบบไหนบ้างค่ะสำหรับการออกแบบนะคะเราขออนุญาตเริ่มต้นจากหัวเว่ยก่อนก็แล้วกันนะคะ HUAWEI P50 Pocket นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Premium Edition ด้วยนะคะจะมีสีทองนะคะแล้วก็จะมีลวดลายต่างๆเนี่ยเข้ามาส่วนที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นความหรูหราใช้วัสดุที่ดีกว่าแข็งแรงกว่านะคะพวก zirconium metal หรือจะเป็นพวกเหล็ก steel แบบพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความแข็งแรงทนทานถึกบึกบึนและดูหรูหราด้วยความสะท้อนของความแวววับที่มากกว่าแต่ก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายเหลือเกินอันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะคะส่วน Z Flip 3 เนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าสำหรับเรานะดูแบบวัยรุ่นมากๆหรือว่าวัยทำงานเนี่ยก็ชอบเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบแนว minimalist นะคะหรือว่าน้อยแต่มากแบบนี้ซึ่งรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่า Samsung Z Flip 3 เองก็จะได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการออกแบบไปไม่น้อยเหมือนกันนะคะการเลือกใช้สีที่มันดูแบบเข้าถึงง่ายนะคะเรียบหรูและดูมีความทันสมัยไปอีกในรูปแบบหนึ่งที่เป็นสมัยนิยมเนี่ยก็ทำให้ตัว Z Flip 3 เนี่ยก็ได้รับความนิยมในปัจจุบันมากเช่นกันนะคะแต่ถ้าเทียบวัสดุกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า Samsung เนี่ยก็จะใช้วัสดุที่อาจจะแข็งแรงน้อยกว่าแต่ว่าราคาก็จะถูกกว่าเช่นกันค่ะถ้าเรากางหน้าจอออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะรู้เลยว่าตัวจอของหัวเว่ยเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะอยู่ที่ 6.9 นิ้วในขณะที่ตัวของ Z Flip 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยถ้าอยากจะใช้จอแบบกลางออกมา ก็อาจจะชอบหัวเว่ยที่จอใหญ่กว่าก็เป็นได้ แต่ว่า Samsung นั้นก็แลกมาด้วยด้านหลังที่ต้องบอกว่าแลกกันไปคนละหมัดนะคะ ด้านหลังของ Samsung เนี่ยจะมีจอที่2นะครับในรูปแบบสี่เหลี่ยม แสดงผลได้ชัดเจนและใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเช่นกันค่ะ อยู่ในบริเวณเดียวกับกล้องนะคะในการออกแบบแล้วก็สามารถเพิ่ม widget ในการใช้งานได้หลากหลายเช่นกันค่ะ และเวลาอ่านตัวของ notification หรือการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเห็นได้เป็นแนวสี่เหลี่ยมๆยาวมากกว่าค่ะ ส่วนหัวเว่ยเนี่ยให้จอข้างนอกมานะคะในขนาด 1 นิ้วนิดๆ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำงานได้คล้ายๆกัน แต่ว่าจอของมันจะเล็กกว่า ในส่วนของฟีเจอร์เนี่ยคงต้องไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งแต่อันนี้เราขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวภายนอกว่า ถ้าถามเรานะ จอในเราชอบหัวเว่ยนะ ส่วนจอนอกเราก็แอบชอบซัมซุงเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องแลกกันไปอีกแล้วคนละหมัดจ้า อีกหนึ่งจุดขายนะคะที่หัวเว่ยโปรโมทกันหนักมากๆ คือการพับแล้วมันสนิทนะคะในขณะที่ Z Flip เนี่ยต้องทำความรู้จักกันนิดนึงเพราะยังไม่สนิท คือ Z Flip 3 เนี่ยเวลาเราพับลงไปเนี่ยมันจะยังมีช่องว่างอยู่ ส่วน HUAWEI P50 Pocket เนี่ยเวลาพับเนี่ยมันจะติดสนิทนะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นจุดขายหนึ่งจุดที่ทางหัวเว่ยเขาก็ออกมาเคลมแหละ เราพูดตรงๆว่าแบบจอเขาเนี่ยปิดได้สนิทมากกว่า แล้วเวลาเราปิดเนี่ยความหนานะคะ มันก็จะไม่เท่ากันด้วย จากการที่เราได้ใช้ 2 ตัวนี้นะคะมาสักพักหนึ่ง Z Flip 3 นี่ออกมานานมากนะส่วนหัวเว่ยนี่ก็ต้องบอกว่าเพิ่งออกมาอันนี้ก็คือเราก็เพิ่งได้รับมาเล่นไม่นานสักเท่าไหร่ก็เลยจับมา VS กันเนี่ยคือจะบอกว่าถ้าถามว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความแตกต่างกันมากในเรื่องของการออกแบบเราว่าตัวหัวเว่ยเนี่ยมันจะดูแบบหรูหราดูแบบ ฉันมีตังค์อ่ะฉันแบบฉันวิ้งอ่ะอารมณ์อย่างนั้นอ่ะฉันเงางามอะไรแบบนี้แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากนะคะแต่มันก็เงาวิบวับเลยนะคืออารมณ์แบบคือคุณนึกถึงแบบมือถือสมัยก่อนที่แบบแพงๆไหมมันก็จะเป็นแบบวิบวับแบบเนี้ยส่วนซัมซุงเนี่ยจะมาแบบวัยรุ่นเลยอะวัยรุ่นจริงๆเลยนะคะเป็นรอยนิ้วมือง่ายไหมง่ายเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะเหมือนกันแต่ว่าจะออกแนววัยรุ่นโฉบเฉี่ยวเน้นแบบทันสมัยจะเป็นแนวนี้มากกว่ากันนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยคุณชอบอันไหนมากกว่ากันคอมเมนต์บอกนั้นดุหน่อยเดี๋ยวเป็นเรื่องต่อไปละไปสำหรับความแรงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เอามาวัดกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะมันก็แทบจะเหมือนกันแหละเพราะมันคือชิปเซ็ตของ Snapdragon 888 นะคะร้อนไหมก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยเพราะมันคือ Snapdragon 888 เพียงแต่ว่าอย่างที่เราทราบนะคะว่า Samsung เนี่ยจะมี 5G ส่วนตัว Huawei เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ 4G เท่านั้นอันนี้มันก็ต้องบอกกันตามตรงนะเพราะมันคือข้อมูลมันคือ fact ส่วนความแรงเนี่ยเรื่องของการเล่นเกมต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยจริงๆมันก็ลื่นเท่ากันหมดแหละนะคะไม่ได้แตกต่างกันมากส่วนตัว ROM ของหัวเว่ยเนี่ยจะประคองได้ดีกว่า Samsung ไหมหลายๆคนที่ใช้หัวเว่ยมาเนี่ยก็ยกย่องนะว่าตัวซอฟต์แวร์ของหัวเว่ยเนี่ยถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของทางฝั่ง Android กันมาอย่างยาวนานนะคะว่า ลื่นเสถียรแล้วก็ใช้ไปนานๆ ไม่ค่อยช้าด้วยนะคะ อันนี้สำหรับนดุจว่ามันก็ใกล้เคียงกันแล้วนะในปัจจุบันนะ แต่ว่าตัวหัวเว่ยเนี่ยมันก็จะมีพวกการเชื่อมต่อแบบ seamless connectivity ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อที่เขาใส่ลงมา เช่น การไปแตะ ทีวีข้างหลังอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะแบบติดเลยติดหน้าจอเลย หรือว่าการทำ desktop mode แบบไร้สายอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆเหมือนกัน Samsung เองก็สามารถทำได้นะคะ มีอารมณ์ Smart View เหมือนๆกันเลยนะคะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำระบบ Ecosystem ออกมาได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะคะ ดังนั้นเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเราให้เสมอกันก็แล้วกัน แต่ว่าเรื่องหนึ่งไม่พูดก็คงไม่ได้ ไม่พูดคุณก็จะต้องคอมเมนต์ใส่นดุจอยู่ดี ชัวร์ยังไงคุณนดุจก็โดนนะคะ เราก็ต้องพูดแต่จริงเราพูดทุกครั้งแหละ แต่บางคนก็มาเพื่อตั้งเป้ากัน ซอฟต์แวร์เนี่ยอาจจะใช้งานได้ประสิทธิภาพที่ดีเท่ากัน แต่ว่าการที่หัวเว่ยไม่มีตัวของ GMS เนี่ยถามว่าใช้งานยากขึ้นไหม มันก็ต้องพูดว่ามันก็ต้องใช้การปรับตัวกับ Huawei App Gallery Petal Search หรือแม้ทั้ง G Space ซึ่ง G Space เองเนี่ยแม้ว่าจะสามารถใช้งาน YouTube ได้หรืออะไรได้ แล้วถ้าเกิดเป็นพวกเกมที่เราลิงก์คู่กับ Google Play Game เนี่ยมันก็จะยังคงใช้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ แน่นอนว่าเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันจากการที่เราเคยใช้ Android มาก่อนเนี่ยการใช้ Samsung ที่มี GMS เนี่ยมันก็ต้องสบายกว่าอยู่แล้ว คือมันพูดไปอย่างอื่นไม่ได้ ส่วน Huawei เองเนี่ยทุกวันนี้มันก็มีแอปพลิเคชันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผ่านทาง 3 ช่องทางหลักเขา App Gallery Petal Search ใช่ไหมคะ แล้วก็G Space เองก็ตามแต่เนี่ยที่สามารถใช้ Google ได้ก็ตามแต่ แต่ก็ถ้าใครที่อยากได้มือถือฮาร์ดแวร์ดีๆ แน่นๆเนี่ยอ่ะก็ปรับตัวกันมา ส่วนถ้าใครบอกว่าผมไม่อยากปรับตัวอะไรเลยพี่ผมอยากใช้เหมือนเดิมใช้ซัมซุงก็ได้เหมือนกันนะ มันแล้วแต่มุมมองนะ เพราะว่าเราคิดว่าแฟนหัวเว่ยก็มีเหมือนกัน แฟนซัมซุงเองก็มีเหมือนกัน แล้วแต่เลย แต่เราคิดว่ายังไงการมี GMS ก็คงต้องบอกว่ามันสะดวกกว่าจริงๆแหละ จริงไหม ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนี่ต้องบอกว่า อัดกันแบบ คือถ้าไม่เอามาเทียบกันเนี่ย เราก็คงคิดว่าแต่ละอันมันคงจะแบบ work มากๆแล้วใช่ป่ะ แต่เพราะว่าเรามาเทียบกันปุ๊บเนี่ยมันก็มีความแตกต่างบางอย่างที่เราได้พยายามเน้นไปแล้วในตัวของ P50 Pro ใช่ไหมที่เราเน้นไปแล้วอ่ะกันก่อนที่เราจะไปดูว่ามันต่างกันยังไงไปดูสเปคกล้องกันก่อนค่ะสำหรับกล้องเนี่ยทางหัวเว่ยนะคะจะให้มาทั้งหมด 3 กล้องนะคะ ประกอบไปด้วยเลนส์หลักเนี่ยคือ 40 ล้านพิกเซลนะคะ Ultra Wide 13 ล้าน แล้วก็ตัวของ Hyper Spectrum Camera นะคะ 32 ล้านพิกเซล พร้อมชูจุดเด่นเรื่องของ XD Fusion Pro แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ถ่ายแล้วสีตรงแน่นเก็บแสงได้ดี ส่วน Flip เนี่ยจะมี 2 ตัวนะคะ ในรูปแบบของเลนส์หลัก 12 ล้าน แล้วก็ Ultra Wide เนี่ย 12 ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์คุณภาพสูงมากๆแล้วของทาง Samsung เช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เอาเป็นภาพแรกก่อนแล้วกันนะ เป็นภาพ Ultra Wide ก่อนไหมUltra Wide ก่อน 2 ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสีสันของ Samsung เนี่ยจะมีสีฟ้าและสีเขียวที่โดดเด่นกว่า เพราะว่ากล้องของ Samsung เนี่ยจะเน้นใน 2 สีนี้อยู่แล้วนะคะ ใครที่เป็นแฟน Samsung เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะรู้เลยว่าเวลาคุณถ่ายท้องฟ้าเนี่ยมันจะฟ้าฟ้าแล้วเวลาถ่าย ต้นไม้เนี่ยมันก็จะเขียวเขียวนะคะถือว่าเป็น character แล้วกัน character ของกล้องซัมซุงเลยก็ว่าได้แต่ว่าหัวเว่ยรอบนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยภาพมันแบบสีมันดูไม่สดใสเท่าเลยแต่ว่าหัวเว่ยบอกว่ารอบนี้เนี่ยกล้องของหัวเว่ยทั้ง P50 Pro แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นเน้นอะไรสีสันเวอร์วังอะไรเขาขอให้สีมันตรงและใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วที่เหลือคุณไปใส่ฟิลเตอร์แต่งเอาเองดีกว่าอันเนี้ยมันก็เลยได้คนละแบบก็คือสำหรับเรานะเรามองว่าซัมซุงมันก็จะง่ายหน่อยตรงที่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการแต่งภาพมากคุณก็กดไปนะคะมันก็สวยเลย <laughs> ส่วนหัวเว่ยเนี่ยมันก็เกือบจะสวยแต่สีมันตรงนะคะเราก็สามารถไปแต่งสีเพิ่มได้โดยที่สีไม่เพี้ยนนะคะมันเหมือนแลกคนละหมัดจะบอกว่ากล้องตัวไหนดีกว่ากันเนี่ยถ้าสำหรับเรานะเราก็จะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าหัวเว่ยจะมีความละเอียดที่เยอะกว่าเวลาคุณต้องการ details นะคะในการที่จะแบบเจาะเข้าไปในแต่ละจุดเนี่ยหัวเว่ยจะคมชัดกว่าอยู่แล้วเพราะว่าพิกเซลมันเยอะกว่านะคะส่วนตัวซัมซุงเนี่ยจะแบบเสร็จแบบสีสวยๆใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมมากมายสักเท่าไหร่นะคะส่วนหัวเว่ยเนี่ยสีจะเน้นตรงต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมแต่เราชอบความสมจริงของหัวเว่ยนะเพราะว่าตอน P50 Pro นี่ต้องบอกว่าคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันว่ากล้องหัวเว่ยรอบนี้คือมาแบบคือไม่จำเป็นต้องมาแต่งอะไรให้ฉันมากได้ไหมฉันต้องการความสมจริงที่ดีที่สุด detail ที่ดีที่สุดซึ่งหัวเว่ยทำได้ดีมากๆนะถ้าถามว่าสองนี้ชอบตัวไหนมากกว่ากันคือกล้องหัวเว่ยยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพิกเซลที่เยอะกว่าใช่ไหมสีสันที่ตรงแม่นยำอะไรแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าพิกเซลมันเยอะๆก็อาจจะใกล้เคียงขึ้นได้นะคะดังนั้นอันนี้แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่มุมมองแต่ถ้าถามเราเนี่ย P50 Pro เรายกกล้องหลักให้เป็นกล้องที่ดีที่สุดของ Android เมื่อที่เรารีวิวปีที่แล้วเลยนะกลับไปดูได้นะคะนั้นเราก็ยังยืนยันว่ารอบนี้เราก็ยังชอบตัวกล้อง Pocket มากกว่าอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะอันนี้อยากมาถ่ายเพิ่มเติมให้กับทุกคนได้ดูเลยนะคะก็คือว่ากล้องของ HUAWEI P50 Pocket เนี่ยเขามีโหมดที่ชื่อว่า Fluorescent ค่ะถามว่ามีไว้ทำไมใช่ไหมคะมันทำให้เราได้ภาพที่มันพิเศษกว่าปกติคือเขาจะมีแสง fluorescent ออกมาตอนนี้เราทำการปิดไฟเรียบร้อยนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีแสง fluorescent เนี่ยออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมคะเวลามันไปโดนนี่ค่ะโดนวัตถุอะไรก็ตามแต่ที่มีความโปร่งแสงนิดนึงเนี่ยมันจะเกิดเป็นคล้ายๆกับความเรืองแสงขึ้นมานะคะถามว่าเอ๊ะมีไว้ทำไมจริงๆแล้วมันให้เราได้ภาพที่มันค่อนข้างจะพิเศษมากๆดูลูกกระต่ายลูกนี้อันนี้คือสวยมากเรารู้สึกว่าเรากำลังได้ภาพเหมือนเรากำลังดูแมงกะพรุนที่อยู่ในแบบพวกอควาเรียมอะคุณผู้ชมไอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะอย่างนั้นเลยคือแบบเฮ้ยมันสวยว่ะมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ถ่ายน้องเรมมาเห็นไหมคะก็จะแบบตัวก็จะแบบออกฟ้าๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมืดไม่พอนะคะมันก็จะแทบไม่แตกต่างอะไรมากดังนั้นแนะนำว่าให้ถ่ายแบบมืดๆเลยนะคะแล้วก็วัตถุเนี่ยก็จะมีความโปร่งแสงนะคะมันก็จะสะท้อนออกมาแบบนี้นั่นเองนะคะและนี่ก็คือกล้องนะคะ fluorescent เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่านะสวยไหมส่องเห็นไหมมันแบบ ได้ภาพที่แปลกเราชอบนะเราชอบภาพกระต่ายแบบมากๆเลยรู้สึกว่าโอ้โหนี่มือถือเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะสวยเนาะส่วนงานวิดีโอเนี่ยคุณผู้ชมดูเองเลยก็แล้วกันนะนี่คือการเปรียบเทียบเลยซัมซุงจะสีประมาณนี้เลยส่วนหัวเว่ยจะสีประมาณนี้คือถ้าเป็นหัวเว่ยเนี่ยนดุดว่ามันจะออกแนวไฮไลท์ลอยๆหน่อยคือไฮไลท์มันเป็นภาษาของการแต่งภาพคุณผู้ชมมันจะดูลอยๆนิดนึงส่วนซัมซุงเนี่ยสีสันมันจะสวยใช่ไหมใบไม้มันจะแบบ shadow ของเขาอะไฮไลท์มันจะไม่ค่อยลอยสักเท่าไหร่นะคะเรื่องการสั่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูจากหัวเว่ยจะเห็นว่าจังหวะวืดๆช็อตๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าซัมซุงนะแต่ซัมซุงรู้สึกว่าสีจะสวยกว่าและไฮไลท์มันจะลอยน้อยกว่านะคะพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยเราว่าซัมซุงน่าจะเหนือกว่าค่ะเราซื้อมือถือจอพับได้แบบนี้มานะคะหลักๆเนี่ยก็คือการ entertain ตัวเองนั่นเองในการใช้ในรูปแบบที่สะดวกมากขึ้นเป็นจอใหญ่ที่พกพาได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะลำโพงคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญค่ะเสียงเป็นยังไงบ้างซัมซุงเนี่ยเราดูว่าเสียงมันโอเคกว่านะแต่ว่าเสียงมันทึบกว่าคือมันจะแบบเสียงมันอั้นๆหน่อยส่วนหัวเว่ยจะปล่อยเสียงออกมาแรงมากแต่ว่าจะค่อนข้างเน้นโทนแหลมมานิดนึงนะคะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ไม่สามารถตัดสินได้แต่ว่าก็จะให้ character เสียงไว้ประมาณนี้ค่ะแบตเตอรี่ทั้ง2ตัวเนี่ยลดเร็วพอๆกันนะคะไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่เลยก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ไหลไปเรื่อยๆนะคะตามการใช้งานของเราถ้าเล่นเกมจะไหลเร็วหน่อยแต่ถ้าดูวิดีโอหรือว่าเล่นโซเชียลเนี่ยก็ถือว่าไม่มีอะไรที่จะดูแล้วเขาเรียกว่าน่าเป็นห่วงนะคะส่วนเรื่องต่อมานะคะก็คือเรื่องของชาร์จเร็วอันนี้สำคัญมากนะคะหัวเว่ยให้ชาร์จเร็วมาที่ดีกว่าเยอะเลยหัวเว่ยเนี่ยให้ชาร์จเร็วนะคะ Super Charge มาเนี่ยที่ 40 วัตต์นะคะเร็วมากๆส่วนตัวของ Z Flip 3 เนี่ยจะให้ชาร์จเร็วมาที่แค่ 15 วัตต์เท่านั้นเองค่ะสำหรับ Z Flip นะคะก็จะมีจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่แม้ว่าจะชาร์จช้ากว่าแต่ว่าชาร์จไร้สายได้ค่ะส่วนตัวหัวเว่ยตัวนี้เนี่ยจะชาร์จไร้สายไม่ได้นะคะแต่ก็จะมี reverse wireless charge นะให้คนอื่นมาชาร์จได้ที่ 5 วัตต์แต่ว่าโดยรวมๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้รองรับในตัวของการชาร์จไร้สายนั่นเองค่ะทั้ง2ตัวเนี่ยคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากกว่ากันเราคิดว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะอ่ะ Z Flip 3 มีหลายสีให้เลือกเลยขึ้นสีให้ดูหน่อยนะคะคือสีเยอะมากจริงๆคือแบบว่าเรียกว่าหลากหลายมากๆแล้วก็ทรงก็จะแบบแนววัยรุ่นแฟชั่นทันสมัยมินิมอลนะคะส่วนหัวเว่ยนี่นะคะมีสีทองนะคะกับสีขาวก็แต่นดุชอบสีขาวมากกว่านะเอาพูดตรงๆแล้วรู้สึกว่ามันดูเรียบหรูดีเหมือนกันนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่าง HUAWEI P50 Pocket นะคะหรือว่าจะเป็น Samsung Z Flip 3 ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอร่ำลากันเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นไหนก็ตามแต่รับรองเลยว่าเมื่อคุณใช้ปุ๊บคุณจะดูทันสมัยขึ้นมาทันทีค่ะทั้ง2รุ่นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย